มูลนิธิปอเต็กตึ๋งเสริมสร้างอนาคตเด็กไทยมอบทุนการศึกษาระดับชั้นประถมประจำปี 2567 ให้เยาวชนที่ประพฤติดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด
นายวิเชียร เตชะไพบูลย์ประธานกรรมการมูลนิธิปอเต็กตึ๋งพร้อมผู้บริหารมูลนิธิร่วมพิธีมอบเงินทุนการศึกษาระดับชั้นประถมประจำปีพ.ศ. 2567 ให้เยาวชนที่ประพฤติดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์จำนวน 1,500 ทุน ทุนละ 2,000 บาท รวมเป็นเงิน 3 ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือให้เยาวชนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์มีโอกาสเท่าเทียม สามารถศึกษาเล่าเรียนต่อโดยไม่ต้องยุติการศึกษาเพราะขาดแคลนทุนทรัพย์ และเติบโตสร้างอนาคตตามความมุ่งหวังของตนเองและครอบครัวต่อไป โดยมีเยาวชนและผู้แทนจากสถาบันการศึกษาเป็นผู้รับมอบ นายวิเชียรกล่าวว่าโครงการปอเต็กตึ๋งเสริมสร้างอนาคตเด็กไทยด้วยการมอบทุนการศึกษาให้แก่เยาวชน นักเรียน นิสิต นักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์เป็นหนึ่งในนโยบายหลักของมูลนิธิปอเต็กตึ๋งที่ช่วยเหลือเสริมสร้างชีวิตให้อนาคตแก่เด็กไทยมากว่า 50 ปี โดยในปี 2567 นี้ มูลนิธิปอเต็กตึ๋งจัดสรรงบประมาณเป็นจำนวนเงินกว่า 20 ล้านบาท เพื่อเป็นทุนการศึกษาในระดับต่างๆ ได้แก่ทุนการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษา ทุนการศึกษาต่อเนื่องในทุกระดับชั้น ทุนการศึกษาทุกระดับปีสุดท้าย และทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนในถิ่นทุรกันดาร
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด